สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ reaction animation เรื่อง
ผนึกเทพบัลลังก์ราชัน
อี พี สี่สิบเอ็ด จ้า
มาแบบต่อเนื่องต่อเนื่อง
มาช่วงชิงอันดับสุดท้ายกันเถอะทุกคน
เฮ้ยฉันต้องการหายใจอีกนานแค่ไหน
มันจะได้มาโดยง่ายบ้างไม่ได้เลยใช่ไหมคู่ต่อสู้ก็ยากโหดเหลือเกินนะคะก็เดี๋ยวไปร่วมให้กำลังใจลูกของเรากันนะทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist Exclusive Member จ้าและมีปุ่ม
Super
Thanks ฝากกดกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ฝากด้วยฝากด้วย
ขอบคุณวิธีไปดูจ้ะสี่สิบเอ็ดจ้า
骑士龙浩辰对战士王媛媛，
หยวนหยวน
双方上场。
那王媛媛不知为何前两天也消失其散，现在又
แอบไปเอาอะไรมาปะเนี่ย
最后一个名额，有古怪。
嗨，瞎操心！大姐夫五阶打他四阶，那还不是轻松写意？
ไม่เคยเง
更何况他还是个女战士。
หมดออกแน่
龙浩辰，我觉得你挺不错。
นางไปเตรียมตัวอะไรมา
冠军，第一个找你当队友。
王媛媛，正好，本届冠军的位置我也看中，所以十六强出线名额对我至关重要，我必定会全力以赴。
哼，我还怕你不用全力？
ไม่พูดพร่
เริ่มเลย
โอ้
นางไว
เขานักรบใช่ปะนะ
เป็นนักรบ
忘记告诉你，弃赛那两天我刚好在突破。现在十六强名额，我也势在必得。
更好了。
หืม
先是脖子，再是心脏，他的每一招都是直击要害的杀招。
นางตั้งใจ
面对这种凌厉的攻击，一味防御倒是畏手畏脚了。
再快一点，他竟一点也没防御。这一剑，你也不躲吗？
โอ้
คุณพี่ค่ะฝากเปิดประตูเข้ามาวางบนโต๊ะได้เลยค่ะ ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
อุ้ย
อ๋อ
怎么回事？
โอ้
明明受了伤，他的力量反而更强了。
什么都想要，享受无语成剑天修，反而什么都不进。
โกรธอะไรกันเอ่ย
就让我们看看谁的攻击更强。
而我只专注于进攻，
要运盘，
专注一点就能超凡作战。没用的，这种打不死人的进攻
ทำไมแบบว่าดูเป็นมารมากเลยอ่ะเออ
แปลกๆเนาะ
ระวังนะลูกนะ อุ้ย
โอ๊ย
ตาไปแล้ว
เขาไม่เป็นตัวเอง
这小丫头就像一个弹簧，受伤越重，
เออ
反而越强。
เหมือนเก็บมาเป็นความแค้นไงอะไรอ่ะเป็นอะไร
ชอบให้ตัวเองเจ็บซะด้วยสิ
เออ
จะได้แบบแข็งแกร่งขึ้น
这么来，用上盔甲，
โอ้ย
还让他站你的拳头，只会输得更惨。
โอ้ย
เป็นไรอ่ะพูดเร็วๆอ่ะจ้ะ
จริงอยากรู้
盾被打碎了，剑也被打碎了，大姐夫这下可怎么办呀？
别再让我，把你的魔兽坐骑召出来，不然这场比赛就该结束了。
如你所愿。
เจอกันหน่อยแล้วกัน ต้องปลุกมา
มีวงแหวนด้วย
光有灵力，风雨极速，火灼增力，龙皓晨在这三属性坐骑加持下，才是最强状态。
อืม
就算是弹簧也有极限，只要一剑斩断，就能结束这场比赛。蛟龙，泯灭！
好，要的就是这种力量。
อาขนาดเจ็บปวด
ยังไง
在随时可能致命的情况下，他竟还不躲闪，执意被进攻。这小丫头是疯了吗？
นางต้องมีอะไรดีบ้างแหละ
简直是燃烧生命去战斗。
เดี๋ยวไปดูเข้ามามาแล้วกี่
还有多强的招，都使出来吧！
หนูเป็นไรลูก
เอาแล้ว
เวียนดูตุ้มตุ้มมาก
เป็นอินไซเอา <laughs> มีหลายสีหลายหลายแบบหน้าตา
王媛媛，再这样打下去，你真的会有生命危险。
什么？龙皓晨，你在说什么？如果这是战场，应该趁机一刀砍死我，而不是对敌人仁慈。如果你们战斗的认知这么儿戏，那战场只会留下你的尸体。
เฮ้ยเหมือนนางเคยทำท่านี้แต่ว่าตอนนั้นนางไม่ได้เอาอะไรออกมา
มาหรือยัง
的战斗吗？
มาหรือยังท่าไม้ตาย
จะเป็นอันนี้เพราะตอนนั้นเยน้องล่มมันยอมแพ้ไปซะก่อนเนี่ยเอาอะไรมา หันอีทำอะไรเมื่อกี้
别急，这就是他生前使出来的底牌了。
อืม เฮ้ยทำไมมันแบบว่ารำรำ
怎么回事？我的武器怎么在颤抖？啊！我的法相怎么了？
เอาของทุกคนไปเหรอ
众气轰鸣，这股气息
นี่มันคืออะไรพูดสักอย่างเถอะอาจารย์ ท่านอาวุโสทั้งหลาย อะไรอ่ะ ตัวเบา
好恐怖的味道！
ว้าว กันเด็กๆ อะไรอ่ะเหมือนประตูเหมือนอะไรสักอย่างเลย
哦，好强的威压！这面盾牌上
โล่
竟然有和神翼王座类似的气息。
โอ้
โอ้
กลิ่นอายเหมือนบัลลังก์ราชัน
巨灵神之盾，
โล่แห่งเทพ
这可是万年前辉煌年代流传下来的武器，没想到这小丫头居然是巨灵神，
โอ้
难怪她会越增强越强。
可巨灵神血脉，听说不是早已断绝了吗？
我只知道，随着巨灵神血脉的没落，巨灵神的神器也再未现世，而每一个巨灵神神器里面都蕴含着毁天灭地的力量。
ขนลุก
上！
มันดูทำลายทุกสรรพสิ่งอ่ะ
แบบนั้นก็เหมือนเป็นทายาทหนึ่งของแบบผนึก
太猛了！我还是第一次见有人用盾牌来攻击。
ว้าว
เชียวภาพสวยมาก
他真的能
โอ้ยคนทำก็คือจะเหนื่อยจะแย่แล้วไหม
这些能量过于强大，根本无法防御。
รุนแรงมาก
ทำไมเอ่ย
เราก็ลูกหลานไม่ใช่เบาเหมือนกันนะเว้ย ทำอะไร
这力量真的是五阶能发出来的吗？
试炼场都给震裂了。
โอ้ยเออ นางดูไม่ไหวแล้วเหมือนควบคุมไม่ได้ด้วยนะ
มันเกินตัว มันจะตายกันหมดอ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้
มันแบบทำลายฟ้าดินอ่ะเขาต้องตายแน่ๆเลย
โอ้ย
เขาแบบสู้จนตัวตาย บทเรียนแน่ๆมันเกินพลังตัวเอง
โอ้ my god อุ้ยดูกายร่างยังไงไม่รู้
ดูเป็นแบบอะไรไม่รู้ไปแล้ว
โอ้ my god
เฮ้ยลูกอ้วนเหรอ
ต้องให้โชว์ร่างที่แท้จริง
จนได้อันนี้
โอ้ my god ลานประลองจะระเบิดแล้วแม่
ระเบิด
แต่มันไม่ควรทำลายทุกคนนะ
发生什么了？
ไม่ได้ต้องรู้แบบทุกคนต้องว้าว
太帅了吧！
เท่ไปเลย
魔兽居然还能变身！
หลอกว่าน่ารัก
หล่อน่ารักเท่
น่ารัก
สามหัวสามสไตล์
จริงจะแบบไหนก็เอา เดี๋ยวมึงก็ได้ตายหรอก
โลแตก ไหวปะ
五阶就想控制巨灵神之盾，能量失控，差点自爆。
อืม
今天还真是玩了把大的。
ไม่ฟังแล้ว
九号神圣
ไม่คุ้มเลย
โอ้ย
เออ
เหนื่อย
เกือบแบบฉิวเฉียดสุด
ๆกลัวจะตุยเย่ดิไอ้นักรบอ่ะ
พอสอเขาจะตุยเขาจะระเบิดตัวเองแล้วเมื่อกี้
仅存的巨灵神后裔可不能出事。
เหลืออยู่คนเดียวก็รักษาชีวิตหน่อยลูกเอ้ย
จริงมันบ้าระห่ำไปหน่อย สุดท้ายน่าจะกลายมาเป็นคนสำคัญแหละเพราะพลังใกล้เคียงกับผนึกเรา
但他似乎无法控制巨灵神之盾。
ยังไม่ได้
พลังไม่ได้อะ
มันยังอาจจะยังแบบน้อยเกินไปพลังที่เขามี
只有五阶，的确还太早。
อืม
但随着他实力提升，日后恐怕会拥有无法想象的强大力量。
น่าจะแกร่งขึ้น
可是孩子性格太过极端，
จริง
ก็จริง
过刚易折。
ถูกต้อง
现在比赛还看不出问题，将来若是并肩作战，恐怕会出现很大弊端。
เนาะ
จริง
มุทารุเกิน พอๆกับไอหัวพี่หัวโล้นผู้รักษาน่ะ
队友吗？
猎魔团没那么简单，任何一个队友的选择都至关重要。至于如何选择队友，
เฮ้ย หันอีไปทำอะไรมา
韩宇，
จะยอมมาเป็นนักรบรับใช้หลันไปทำอะไรมา โอ้ อุ้ย
我韩宇自愿成为龙皓晨的护从骑士。
เข้มข้นว่ะ
คนเกินแม่ เหนื่อยมากกั้นหายใจไปหลายแบบหลายชั่วขณะ
ฉันว่าแหละว่าเวลาต่อสู้กันแม่งเหมือนแบบเหมือนเหมือนกูไปอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ก็ห่วงด้วยเอาจริงคือกลัวเขาตายมากเลยอ่ะแล้วมันก็จะไม่น่าจะเกิดสิ่งดีกับใครที่ดอกปะ
คือจริงๆเนาะคือเขาเป็นคนเก่งที่จริงๆคือเป็นบุคคลที่ดูสำคัญที่ควรจะมีอยู่ในทีมหรือว่าควรจะมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เอาชีวิตมาทิ้งกับการประลอง
ยังคุมพลังตัวเองไม่ได้อะแบบ
คือเขา
เลเวลเลเวล
คือด้วยเขาแบบแค่ระดับห้าแต่เขาพยายามจะควบคุมสิ่งที่มันเหนือกว่าเขาเกิน
แล้วเหมือนสิ่งที่เขาพูดบอกว่าเหมือนจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่อาจอาจจะไม่มีคนที่แบบว่าเชื้อสารในการ train หรือว่าในการที่จะบอกสอนว่าอยู่เป็นวิญญาณยักษ์อะอยู่ต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยอาจจะแบบว่าควบคุมมันไม่ได้
แล้วด้วยความที่อยากชนะจนเกินตัวไปมากๆมันก็เลย เกิน
มันเลยมันเลยหลุดไปแล้วอ่ะ
หลุดไปแล้วก็หวังว่าพี่สาวจะเติบโตมา
กลับมาเข้าร่องเข้ารอย
เข้าร่องเข้ารอยไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ทีมเดียวกันก็ได้
ถูก
แต่ช่วงสุดท้ายคือเป้าหมายเรามันคืออันเดียวกันก็คือฆ่าศูนย์ปะ
ปราบอสูรเพื่อให้เหมือนกับบ้านเมืองโลกนี้สงบสุข
ยังไงคือมันไม่มีฝ่ายดีฝ่ายเลวแล้วล่ะมันแยกกันแบบชัดเจนอ่ะก็เดี๋ยวต้องมารอกันว่าพี่สาวน่าจะเป็นคนสำคัญเพราะว่าที่เขาเกริ่นเกินเกิน
มีแบบทั้งพลังมีกลิ่นอายผนึกเทพอะไรแบบนี้
คิดว่ามันต้องเป็นพลังที่สำคัญมากๆในอนาคตของโลกใบนี้
แล้วก็ปัวเหลือหนึ่งคนผู้สืบผู้สืบทอดวิญญาณ
ยักษ์ก็น่าจะมีผลกับเส้นเรื่องในอนาคตมากๆเลยแหละแล้วก็แน่นอนกรีดออกไปดังลั่น
โอ้โหสามหัวสามสไตล์
แล้วเราก็ได้ต้องเปิดเผยมันต้องแบบให้เปิดเผยออกมาจนได้
โคตรเท่เลย
เออ
รู้สึกเหมาะกับเขาดีนี่ขนาดมีแค่สามบ้าบอจริงๆ
ถ้าอีโวอีกจะเป็นอย่างไร
ก็รอเลย
แต่ว่ากลับไปทีนึงคืออันตรายรออยู่เยอะมาก
เออไม่ใช่มันดักรอทางเข้านะมันดักมันดักมันดักรอนะเพราะรอบที่แล้วที่เราจะออกมามันมาไม่ทันไง
มาออกมันตามออกมาไม่ทัน
มันดักรอปากทางครับตอนนี้
แน่นอน
มันดักรอปากทาง
เพราะว่ามันรู้แล้วว่ายังไงมึงต้องกลับมา
ใช่เพราะมึงจะไม่จบแค่สามไง
ใช่นางยังไปได้อีก
ไปได้อีกไกลมากๆก็ให้กำลังใจ
ใช่
กันด้วย
จริง
นะฮะ
แล้วก็หันอีกก็คือไม่รู้ว่าสิ่งใดดลจิตดลใจให้เขาต้อง
คุกเข่า
ยอมทำสิ่งนี้เนาะคือคือตัวเขาจริงๆก็คงเป็นเด็กคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าไงอะอาจจะพยายามทะเยอทะยานมากเกินไปในตอนนั้นแต่ว่า
อืม
ไม่รู้แหละว่ามันมีอะไรเข้ามาสะกิดเปลี่ยนใจให้เขา
ตื้นลึก
ยอมรับในสิ่งสิ่งนี้ในการที่จะ
อืม
ใช่
ยอมเป็นคนที่มาเป็นอัศวินรับใช้พระเอกของเราเนาะ
ถูกต้อง
ก็คิดว่ามันก็คงจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแหละแต่แต่ก็อยู่ที่เขาต้องเรียนใช่เขาต้องเรียนรู้ต่อไปเนาะ
ใช่คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ อืม
อืม
ถ้ามันเป็นคู่หูหรืออะไรกันขึ้นมาในอนาคต่ได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
อ่าใช น่าจะเป็นคู่ที่ support กันได้ดีเลยใช่ใช่
ได้ดีเลยแหละ ใช่ก็ต้อง เราดู
รอดูรอดู
ให้กำลังใจกันไปเพราะว่าก็ไม่มีใครเดาอะไรได้ตอนเนี้ย
เนาะ ถูกต้องทุกคน
มั่วซั่วไปหมดแล้วตอนนี้
ตอนเนี้ยแบบ สิบหกคนแล้วไงต่อก่อน
เออแล้วแบบเรื่องของเรื่องทีมหรือว่า
เออต้องไปคัดอะไรยังไงกันอีกเนาะ
คือมันจริงอย่างที่อาจารย์ว่านะคือมันยากมากคือบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการคนที่เก่งกาจที่สุดแต่มันคือการที่
เออ ใช่ อืม อืม
เคารพกันให้เกียรติกันอยู่ในทีมเดียวกันมันมัน
อืม
support กันและกันเนาะ
ต้อง เออมันต้อง
ส่ง
อืม
แบบ
เสริมกันในทีม
ใช่ถ้าเราเอาคนที่มาสุดโต่งทุกๆคน
มันไม่เป็น
เก่ง
อยู่ด้วยกัน
ทีม
ทั้งหมดอะจริงอยู่เราดีมทีมที่แข็งแกร่งแต่
ไม่ได้แน่นอน อ่ะ อยู่ด้วยกันไม่ได้
ความเป็นทีม
เสืออยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอกทุกคนสุดท้ายอี่โก้ของทุกคนจะแดกกันเองแล้วก็ตายลงนะคะ
ใช ถูกต้อง ถูกต้อง
อยู่กันไม่ได้หรอกเพราะทุกคนก็คือมีอีโก้ของตัวเองในการที่แบบกูคือที่หนึ่ง
ใช่ เนาะ จริง
someone ในทุกๆด้านมาอยู่รวมกันก็คือแตก
ใช่ เนาะทุกทุกทุกอย่างมันต้องลงตัวแล้วมันพอดีอ่ะมันต้องพอดีกัน
ด้วยนิสัยหรือ
เหมาะ
ใช่
อะไร
สม
คือสุดท้ายมันคือการ
มันคือศีลเสมอเนาะ
ใช่มันคือการสินเสมอเลยแหละก็
เออ อืม ใช่
น่าจะยากกันตรงนั้นแล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเส้นที่น่าติดตามมากๆว่า
อืม ใช่
สุดท้ายแล้วลูกเราจะเลือกยังไงหรือแบบ
ใช่ เนาะ
หรือยังไงในการตัดสินใจ
เนาะ ทุกทุกการตัดสินใจมันมีผล
มันมีผลต่ออนาคตของตัวเองที่แบบใหญ่โตอ่ะ
แน่แน่นอนเลย ใช่
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่ายังไง
ครับ สนุกมาก
สนุกจริงๆทุกคนขออ้อนุญาตลาเมื่อกี้รับรถคือเข้ามาหิวมากหิวมาก
โอ เข้ามาส่ง
ขออนุญาตลาไปอีทก่อนทุกคนเจอกัน อี พี หน้านะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย